วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ฝนตกทั้งวันเลยนะ <laughs> ใครอะไรเนี่ย <laughs> ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ <laughs> ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ <laughs> ใครร้องไห้วะ ฮะ ผู้ใดไห้วะ <laughs> เออ ใครร้องไห้เหรอ ฮะ ร้องไห้ ไห้หยังวะ ไห้หาพ่อมึงติ <laughs> ไห้หาพ่อมึงติ กูละเงินไหล แต่ว่าถ้าบอกว่าร้องไห้หาพ่อ <laughs> เอาแต่ว่า ร้องไห้แล้วเรียกร้องความสนใจเนี่ยมันก็มีหลายคน มันก็มีหลายคน ร้องไห้หาพ่อเธอหรือนี่ จริงๆ แต่ก่อนเนี่ย ผู้ใด <laughs> ให้ก็ <laughs> ผมบ่อยากเว้าวะ ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวมันขีนหู FC <laughs> ใช่ไหม ไม่อยากเว่าว่าเดี๋ยวขีนหู FC อีกวะเดี๋ยวจะหาว่าก็บ่เข้าข้างฟังนั่นมันก็บ่เข้าฟังนี่ เอาอีหลี มันก็มีข่าวลืออยู่แรกๆ ใครร้องไห้แล้วก็ได้นั่นได้นี่ เห็นบ่ล่ะ มันก็มีการก๊อปปี้กันแม่นบ่ล่ะ มันก็มีการก๊อปปี้กันบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เห็นบ่ มันก็จะมี แต่ก่อนก็ไปบอกว่าใครร้องไห้นะ ฮะ ใครร้องไห้เหรอ แต่ก่อนก็ไปบอกว่าร้องไห้อยากได้นั่นอยากได้นี่ สู้เมื่อนี่บอกมิสเตอร์ฟิตมาให้เองก็บ่ฮู้ว่าให้หยัง ให้ของหรือว่าให้เวกเวกก็บ่จักคือกัน เอา บ่อยากเว้าวะ <laughs> ไม่อยากจะพูดอันที่จริงแล้วผมจะบอกให้นะ เรื่องที่เป็นข่าวนี่ผมบอกเลยเลยว่า พอเห็นข่าวแล้วผมรู้เลยว่าบทสรุปมันจะเป็นยังไงนะผมจะบอกให้เลย บทสรุปมันจะเป็นยังไงคอยสิฮู้คอยบอกคอยฮู้อยู่ดอก ไม่ต้องซื้อหวย ก็เดาออกนะว่ามันจะเป็นยังไง สวัสดี FC ครับผม เห็นบ่ล่ะ คอยบอกแล้วมื้อนี้บ่อยากด่าผู้ใดเลย แม่นบ่ ผู้ใดอั่น ใครหูดีบ้างเนี่ยฮะ ได้ยินบ่หูนะ <laughs> ผู้ใดหูดีเนี่ย ฮะ ผู้ใดได้ยิน 350,000 เนี่ย ผู้ใด ได้ยิน 350,000 คือข่อยแน่ ฮะ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ 350,000 ถ้าใครได้ยินว่า 350,000 จะรู้ว่า 350,000 มันคืออะไร แม่นบ่ ได้ยินข่าวว่า ฟรีบ่ว่า ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นบ่ หรืออะไรล่ะ แล้วอะไรมันคือ 350,000 ล่ะ ค่าหยังอ่ะค่าอะไรอ่ะ 350,000 น่ะ โอ้ยข่อยก็บ่มีเงินปานนั้นดอก แม่นบ่ล่ะ ได้ยินแต่ <laughs> เพราะว่า ได้ยินข่าวไม่ใช่แว่วๆได้ยินข่าวกันสองหูเนี่ยสองหูเนี่ยว่า 350,000 น่ะนะ 350,000 น่ะมันคนละส่วนเด้ 350,000 นั่นมันคนละส่วนกับ1,300,000 นะ นั่นมี FC หลายคนว่า ชัดๆว่า 350,000 กันวะ <laughs> เอ้า อันนี้น้าแต่ก็ไม่อยากไปพาดพิงอะไรเขาหรอก ก็ มันยังไงล่ะอะ เอาความปรารถนาดีไปเติมน้ำมันอยู่ปตท.มันก็ไม่ได้นะมันต้องใช้ตังค์นะ แม่นบ่ล่ะมันก็ต้องใช้เงินเติมแม่นบ่ล่ะ เขาไปเขามาเขาไปเขามามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายก็เป็นเรื่องธรรมดา ข้อยก็ละเมื่อยแทนนำอยู่ สิหาเงินไสบ้านนอกคอกตื้อเฮาสิมีเงินไปจ่ายค่าเขา แม่นบ่ล่ะ เราจะหาเงินที่ไหนน่ะ กรีดยางบ่ ขายมันสำปะหลังบ่ ขายมันนี่ปีละครั้งนะ กรีดยางที่มันจะได้จักบาทจังสิหาเงินไปจ่ายค่าอันนั้นอันนี้เขาอีก ใช่ไหมล่ะครับ ก็เอา10 ล้าน 3 แสนมาตั้งว่าถ้าเกิดว่าชนะคดี ก็สิได้ เริ่มเทิมนั่นแหละ10 ล้าน 3 แสนนั่นมันบ่ล่ะ แต่ปัญหาก็คือว่า เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนกับแมนยู เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนก็จริงอยู่ แต่หนทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมายน่ะ มันก็ต้องใช้เงิน ใช่ไหมครับ สวัสดีพี่ลำไพครับทีนี้ มันก็ต้องใช้เงินที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย แต่ได้ยินข่าวแว่วๆมาก็ 350,000นะค่าอย่างบะ นั่นแหละ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง แต่ว่า มันก็มี เมื่อวันก่อนใช่ไหมบอกว่านะ10 ล้าน 3 แสนบอกว่าให้ป้าแตนลุงพลเนี่ย ฟ้าวขายครีมเด้อ ฟ้าวขายครีม หาเงินหลายๆเขาสิปรับเอา10 ล้าน 3 แสนมาสั่นว่า แต่วันนี้ได้ยินแว่วๆเข้าหูนี่เข้าหูสองหูเนี่ยได้ยินแว่วๆเข้าหูว่า เขามาทำเขามา อะไรนะ เขามานี่ละเขามานี่ละก็ต้องมีค่าใช้จ่าย โอ้ยบ่จะว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวจะก๊อปปี้เอาคำ อีกคำไอ้พวกนี้มาพูดอยู่นะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ FC ทุกท่านครับ ใช่ไหมครับ ก็ยังผมยังไม่เห็นเขาออกมาประกาศนะ ยังไม่เห็น ฝ่ายไหนออกมาประกาศว่า ฉันมา เนี่ย มาช่วยเกี่ยวกับคดีเนี่ยฟรีทุกรายการเลยเนี่ย ยังไม่มีนะ ผมยังไม่เห็นนะหรือยังไง ผมได้เห็นแต่ว่า5 บาท5 บาทนั่นแหละ อันนั้นก็เรื่องของเขาไปส่วนของทนายก็ว่ากันไปแต่ผมยังไม่เห็นว่า มีการออกมาประกาศชัดเจนหรือเปล่าว่าจะมา ว่าความให้ฟรีเนี่ย แต่ถ้ามี FC เขาดูแลทำนุบำรุงอยู่มันก็เรื่องของเขานะ ใช่ไหมล่ะครับ มันเรื่องของเขา พุ่นน่ะเอาเงินแสนแลกกับเงินล้านว่าซั่นว่า FC ว่า แต่ทีนี้ ไอ้พวกกะเลวกะลาด ไอ้พวกกะเลวกะลาดที่อยู่ในห้องเพจห้องกลุ่มนี้ดิ้นกันอยู่พับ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 อยู่นะ ผมบอกเลย พวกนี้ไม่ใช่ พวกไอ้ รับเข้าองค์ทรงเจ้านะ แต่พอมีคนมาสะกิดต่อมนิดเดียวนี่สั่นกันตับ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 เลยสมมตินะอีหลี แต่ไอ้พวกช่อง YouTube ที่ห้าวแล้วก็ออกไฟออกแสงกันทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยออกไฟออกแสงเพราะอะไร เพราะมันไม่มีคนที่ส่งข้อมูลให้พวกมันเล่น เบิดมุกแล้วสูน่ะสูเบิดมุกแล้ว แล้วทีนี้ผมจะบอกให้ แล้วทีนี้ มันก็จะเกิดไอ้พวกกระบวนการอิจฉาริษยากันนี่แหละ บ่อยากเว้าพื้นนะบ่อยากเว้าพื้นนะ <laughs> แล้ว เอาตรงๆนะครับผมเอาตรงๆ คนพวกนี้ยุแยงตะแคงรั่วเป็นว่าเล่น มันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร ใช่ไหม อย่างอีตาแตกนี่เอาจริงๆนะมันไม่มีหาเหวอะไรหรอกอีหาเดี๋ยวมันมีอย่างดอก เท่าพ่อเขาโล่งแล้วเนี่ย อีคนนี้นะแก่พอที่จะเอาเข้าโลงแล้วอัญเชิญขึ้นสู่เมรุ เผาอย่างเดียวครับผม เพราะว่าอย่าง คนพวกนี้ <laughs> เอา มันจินตนาการเลิศล้ำอำไพโดยที่ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า คนพวกนี้นี่ไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องไม่ได้เคยโกรธเกลียดชิงชังอะไรกันนี่มึงเอามาพูดได้กันทั้งวี่ทั้งวันนะ ใครก็ตามที่ไปกันแนกกันแหนอีตาแตกนี่นะมันเอามาห้อยด่านะ แต่พอมีคนออกมาด่าตอบโต้บ้างสิเป็นสิตาย แม่นบอ เอา แม่นบอ เอาจริงๆนะมันจะเป็นจะตายพอเขาตอบโต้มันบ้างนะแล้วอีนี่เล่นกันตลอด จริงๆ เพจนั้นเพจนี้ช่อง YouTube นั้นทุกนี้ เอ่ยชื่อถึงมันนิดๆหน่อยๆนี้มันเอามาห้อยนะเนี่ย อีหลี อาชีพแต่ก่อนผมว่าอีนี่ชอบห้อยนะ คอยบอกเลย คนคนนี้นะผมบอกเลยนะครับผมอาชีพมันแต่ก่อนเนี่ย น่าจะเป็นพวกแม่บ้านรับซักเสื้อผ้านะ หอยอย่างเดียวได้ซุมนี้นั่น แล้วทีนี้ยัง เอาตรงๆนะคนที่ไม่มีข้อมูลนี่ผมบอกเลยถ้ามันไม่มีข้อมูลมันเล่นจบแล้วนะ อย่างอีโหระพานี่ผมบอกให้เลยนะ เดียนนะ เดียนหมดมุกที่จะเล่นแล้วนะ ใช่ไหมเหลืออย่างเดียวเดียนจะเอาเสื่อนี่นะเสื่อหมอนผ้าห่มมุ้งแล้วก็ยากันยุงไปนอนเฝ้าหน้าตึกอัยการเลยนะเดียน อะไรนี่มึงก็พูดอัยการศาลอัยการศาลอยู่นั่นแหละมีอยู่ซ้ำนี้ มันมีอยู่แค่นี้ อีโหระพานี่มีอยู่แค่นี้เดียนมีความมั่นใจสูงสุดเลย ที่แบบว่ากระบวนการจะทวงคืนความยุติธรรมโอ้ยผู้ใดสิไปบอกคือมึงเป็นบ่ล่ะ ไม่มีใครไปพูดอย่างมึงหรอกแต่มึงเดียนแบบว่า กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยว่าร้านจุดร้าน100%นี่แค่ ว่าอยู่ บอกกระบวนการยุติธรรม นอกเหนือจากนั้นอีนี่มันก็จะบอกอัยการโอ้ยกูละเงิดหลาย เบิดจากอัยการครับ เราต้องเชื่อมั่นในกระบวนการศาล ผู้ใดสิไปเถียงครับผมมึงบอกอยู่3อย่างนี่แหละกูถามเนี่ย เลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวมันก็ไปอ่านรายชื่อนะ เบิดเนี่ยบอกด้วยนี่ หมดมุกที่จะพูดเอาไปอ่านรายชื่อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยวนเบิดชั่วโมงหนึ่งบ่มีอย่างสวัสดีค่ะอย่างเดียวเลย กูละตั้งใจฟังมึงสิเอาอย่างมาเว้าอยู่กูละเงือดไหล อีหลี <laughs> บ่มีอย่างไม่มีข้อมูลหาเหวกระเลียวกระลาดอะไรเลย เดี๋ยวจะบริจาคยากันยุงให้มันอยู่นะ มึงเอาไปเลยเนี่ย พ่น มึงไปนอนอยู่กับมึงไปนอนเป็นเพื่อนกับอีคอยอเลยไปกูจะ ซื้อให้เลยเนี่ยยากันยุงสัก10 กล่องมึงไปนอนอยู่หน้าตึกอัยการไป วันนี้อะไรสบายสบายวันนี้เราคุยเรื่อง อัยการอีกแล้ว เราเชื่อมั่นอีกแล้วกูละเงิดไหล มึงออกจากหันบ่ได้ตี ฮะ มึงออกไปหาทงไฮทงหน้าออกไปเบิงวิวทิวทัศน์บ่ได้คือบ้านคือเมืองเขาตี เฮ็ดคลิปคือบ้านคือเมืองเขาบ่ได้บ่กูละเงิดหลายเอา นี่อีโหระพานะ นี่อีตาแตกไม่ไปไหน อีตาแตกก็คือกัน เบิดมือเบิดเว้นโซลอแซแลไปฟัง YouTube ผู้นั้นเว้าไปฟัง YouTube ผู้นี้เว้า เสียมน่ะเสียมนั่น แม่นบ่ ไปบอกผู้นั้นผู้นี้แล้วก็เอามาพูดแล้วก็ไม่มีหาเหวอะไรเลย สองตัวนี่บ่มีหยังเลย มีอย่างเดียวเอาไปโผดอยู่ในวัดพุ่นสูนั่น ไปหากินข้าวแห้งอยู่วัดพุ่นสูนั่นดนบ่ได้เดี๋ยวก็จะเป็นหมาขี้เฮือนสูนั่นน่ะ บุญหัวและตัวสูไปอยู่ต่างประเทศนั่น เพราะว่าแพ่แว่เอาหนามา เห็นหน้าอีตานี่จะบอกให้เลยนะกลัวมัน เมากาวบ่วะ ฮะ มึงเมากาวหรือมึงสูบซ่ามาใหม่ๆ เฮ็ดตาเยอะมั้ง สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่หันน่ะกูละเงิดหลาย <laughs> เอา บ่เป็นแฟนพันธุ์แท้มันนี่ บ่รู้นะไอ้คนที่มาดูอยู่มันเป็นแฟนมันแท้มันนะเบิ่งตามันได้สูอีหลี เฮ็ดตาเยิ้มๆเฮ็ดตาเนี่ยคิ้วเนี่ยฮะ ยืมแน่คิ้วนะยืมแน่คิ้วกูสิไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวกูนี่ โอ้คิ้วว่าคิ้วกีวะเฮ็ดคิ้วกีมาอีกบัดเนี่ยผู้ดังเนี่ยกูบอกว่า ปาดโตบ่ธรรมดา ปากมันนี่เว้าอีกบัดนี้ โอ้คนนี่บ่ธรรมดา ถ้าจะดูหน้าไอ้นี่นะไม่ต้องไปนึกถึงอะไรมากมาย คือพ่อดากงัวกระดากควายสิเห็นหน้าอีนี่เป๊ะเลยอีหลี อีตาแตกเนี่ย ผมจะบอกให้ คนพวกนี้ไม่มีอะไรมากมายแค่มันต้องการกลบเกลื่อนปมด้อยในชีวิตของมันเอง มันมีปมด้อยของมันคนผู้นี้น่ะ อีหลี เสื้อข่อยรอด มันมีปมด้อยของมัน เกิดมาแล้วผู้ให้ทำบุญหลายๆเด้ออีหล่าเด้อ ได้ยินบ่มึงทำบุญเยอะๆ เฮ็ดบุญหลายๆ พุ่นไปถวายสังฆทานไปเฮ็ดบุญตักบาตรหลายๆอีหล่า ไปหาทับแป้งพุ่นอย่าเอาแป้งไปถวายหลวงพ่อได้เนี่ยเห็นเจ้าของผู้ให้แล้วมึงเอาแป้งไปถวายหลวงพ่อมันผิดศีลอีกเลยน่ะ บ่ต้องเอาแป้งไปถวายหลวงพ่อเอาแป้งมาถวายกูเนี่ย เดี๋ยวกูสิให้พรให้เนี่ย <laughs> เดี๋ยว คนแบบนี้เดี๋ยวจะส่งเพลง เดี๋ยวน้าแตจะส่งเพลงเพื่อชีวิตไปให้มึงเคยฟังเพลงเพื่อชีวิตบ่อีตา เฮ้ยตาแตก แน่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 น่ะเพลงเพื่อชีวิตมึงเอาไปฟัง นี่บ่หูมึงนั่นน่ะ ว้าวแล้วมาสงอกแสงแงกอยู่นี่ โอ้แห่งฝนตกห้ามแห่งกูแห่งบ่ได้ยินเสียงเจ้าของอยู่นี่ แฮงบ่ละขึ้นเอิกขึ้นเออ เห็นหนามันกูว่าไม่เห็นดากงัวเว้ย กูจะได้ขายงัวถิ่มก็ย้อนกูเห็นดากงัวนี่ล่ะ เห็นดากงัวแล้วคิดพ้อหน้ามึงตลอดเลย เมื่อคืนก็นอนบ่หลับเลยเมื่อคืนเนี่ย นอนบ่หลับ หลับตามาเห็นหน้าไอ้เนี่ยกูละ ว่ามันสิไหลนอนไหลเนาะบ่แม่นนอนไหลตายเด้ อย่าไปหาหยอกเด็กน้อยเด้อมึงเด้อได้ยินบ่เนี่ย มึงอย่าไปหาหยอกเด็กน้อยเด้เนี่ย เด็กน้อยเขาไหลให้ได้ปัวเขาอีกเด้เนี่ยน่ะ <laughs> เดี๋ยวจะส่งเพลงเพื่อชีวิตไปให้มึงฟัง บทเพลงนี้ไพเราะเพราะพริ้งจะมอบให้แต่มึงคนเดียวเลย ได้ยินบ่อีตาแตก เดี๋ยวจะส่งไปให้ มึงกับ นี่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแฟนคลับนะ มึงเป็นแฟนคลับวันนั้นได้ยินข่าวว่ามึงเปิดอย่างธรณีกรรแสงอยู่เนี่ยนั่นแหละเพลงเพื่อชีวิตอีหลาเอ้ย <laughs> อย่างงี้บ่หูนั่น หาเว้าเรื่องไม่นะเว้าแต่เรื่องเก่าวนไปวนมามีเวลาโทรไปหาอีโหระพาด้วย วนวนเวียนเวียนอยู่กับอัยการกับศาลอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวกูสิซื้อศาลไปให้สุนอนเฝ้าอยู่เดี๋ยวเนี่ย เพราะว่าแพ้แว่เว้าแต่เรื่องเก่าบ่ไปหนามาหลังอิหยังเลย เรามั่นใจมากเลยนะคะเรามั่นใจในกระทรวงการยุติธรรมอะไรของมึงน่ะ ฮะ มึงเว้าเนี่ยมันแม่นมันก็แม่นอยู่บนปีบนศาลล่ะผู้ใดสิไปกล้าเถียงศาลกูถามเนี่ยฮะ หรือมึงเว้าอยู่นี่มึงเว้าเรื่องศาลพระภูมิติกูถามเนี่ย ฮะ รถเพราะว่าเพเวศเบิ่งคลิปมันบ่มีอีหยังเลย วันๆไม่มีอะไรอีโหระพานี่เรามั่นใจในกระบวนการยุติธรรมเรามั่นใจมากเลยนะคะเดียนเดียนอยู่นั่นแหละกูละงงนำ ว่า พอว่าเพแวอยู่นี่ อีฮาหนึ่งกับมั่นใจกระทรวงยุติธรรมอีฮาตาแตก <laughs> อีตาแตกแตกแม่นยัง พูดเรื่องไม่เป็นเรื่องมโนไปถึงดาวอังคารหนดาวพูดตัวพุ่น นะ ซุมมูนี่สุอย่าไปบวชเด้อ ซุมมูนี่อย่าไปบวชเด้อ ไปบวชเข้าไปแล้วไปหาตั้งวงอยู่ในวัดอีกยากอีกเด้ จินตนาการมันเลิศล้ำอำไพในซุมมูนี่นั่น เห็นขี้ไก่แน่ว่ามันขี้ช้างซุมื้อนี้นั่นน่ะ โอ้ บักเดือบักเตอคือไปตะพุดตะโพ กูละเงิดหลาย แล้วก็ยอมใจ FC มันนะ FC มันก็ เอ้าเอ้าเอ้าอยู่กูละงอ สุด สุดเสียมวยที่กูถามเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องรู้ราวหาเหวอะไรเลยกูละเงินหลายสองคนนี่อีหลี งงใจนำ FC กัน โอเคเด้อ พอแล้ว ส่ำนี้ละ มื้ออื่นเว้าใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ